พามาชมความงามที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ unseen เมืองกระบี่เลยค่ะ ใครมาจังหวัดกระบี่พลาดไม่ได้วัดนี้นะคะ ที่สวยเด่นเลยจะเป็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งเด่นอยู่บนยอดเขาแก้ว และด้านบนนะคะ เราจะขึ้นมาชมความงามเห็นวิวทิวทัศน์ได้รอบเมืองกระบี่ 360 องศาเลยค่ะ บริเวณวัดนะคะ บรรยากาศจะร่มรื่นร่มเย็นสงบมากๆ เนื่องจากมีหุบเขาล้อมรอบมีเพิงผาและมีโพรงถ้ำธรรมชาติ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สำคัญมากมายให้เราได้กราบไหว้ ภายในวัดถ้ำเสือมีศาลาหลวงปู่ทวด พระธาตุเจดีย์ระฆังใหญ่ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สูงกว่า 5 เมตรประดิษฐานอยู่ภายในวัด แล้วก็ด้านในก็จะมีลิงอยู่ในภายในวัดเยอะเลยนะคะ ก็การที่เราจะขึ้นไปชมความงามของพระธาตุเจดีย์ยอดเขาแก้วนั้น เราจะต้องใช้ในการเดินอย่างเดียวนะคะ จะไม่มีกระเช้า และเขา เวลาที่เราก่อนจะขึ้นไปจะมีป้าย ให้เราอ่านว่า ร่างกายเราไหวไหมเราสามารถเดินไปได้ไหมถ้าร่างกายเราสามารถเดินไปได้ ให้เรานะคะติดน้ำไปด้วย เพราะกว่าเราจะขึ้นไปถึงยอดเขานั้น จะมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 600 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ บันไดนะคะ 1,260 ขั้นค่ะ คนที่มาปีนเขาที่เนี่ยที่มาขึ้นเขาที่นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นต่างชาติเยอะมากเลย เพราะว่าใครที่ชอบปีนเขาชอบนักเดินทางนะคะ หรือชอบการผจญภัย วัดถ้ำเสือนี่จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็บันไดนั้นจะมีความสูงชันที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลาดชันลาดเอียงนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ทางขึ้นเนี่ยก็จะเจอเจดีย์นะคะ เรียงรายไปเป็นระยะระยะนะคะ กว่าที่เราจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากๆนะคะ แต่พอเราขึ้นไปด้านบนแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราหายเหนื่อยเลย เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์ เพราะสิ่งที่เราไปเจอด้านบนนั้น เราจะไปเจอองค์พระพุทธรูปที่ องค์เด่นใหญ่ตั้งอยู่บนยอดเขา และเราก็ได้มากราบสักการะประดิษฐานของรอยพระบาทจำลอง แล้วก็มา องค์พระธาตุเจดีย์ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะมาเจอป้ายของผู้พิชิตยอดเขานะคะ ให้เราไปถ่ายรูปเพื่อเหมือนกับเป็นกิตติบัตรว่าเราคือผู้พิชิตยอดเขาพระบาทพระธาตุวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ ความสูง 309 เมตร ระยะทาง 600 เมตร บันได 1,260 ขั้น และเราก็จะ เห็นรอบวิวทิวทัศน์ได้ทั่วเมืองกระบี่เลยค่ะ 360 องศา เห็นภูเขาสถานที่ต่างๆ สวยงามมากๆ และถ้าใครนะคะมาช่วง พระอาทิตย์ตกดิน ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครมาตอนช่วงที่หลังฝนตก ก็จะมาเจอเป็นทะเลหมอกปกคลุม ทั่วหุบเขา ทั่วภูเขาสวยงามมากๆ อยู่ที่ว่าจะมาช่วงไหนบรรยากาศไหนนะคะ ถ้าใครมาจังหวัดกระบี่อย่าลืมนะคะ มาชมความงามที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ แล้วจะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ